เจ้าอาวาสวัดนิคมเจ้าคณะตำบลหนองบัวบาน ก่อนที่กระผมจะ ขอกล่าว เปิดงานนะครับผมขออนุญาตแนะนำ ทีมงานที่มาร่วมเปิดงานในวันนี้ก่อนนะครับ ท่านแรกนะครับท่านฝั่งขวามือของผมนะครับ ท่านสปต.ดนตรีผาดีครับสปต.หมู่ที่9ครับ ท่านที่สองนะครับ ท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวบานครับท่านมนัสหานลบครับ ครับผมท่านที่สามนะครับ ท่านสปต.ชุติพันธ์อยู่โคชรัตน์ครับสปต.บ้านหนองคูหมู่ที่6ครับ ครับอีกฝั่งด้านซ้ายมือของกระผมนะครับท่านเป็น เจ้าของบริษัทสุริยะรุ่งเรืองกิจนะครับท่านคุณพี่สุริยะทิตินันทนาดลครับ ท่าน ทองขันบำรุงครับสมาชิกอบต.หมู่ที่3ครับ ครับท่าน สุธารัตน์ชัยเพชรครับสอบต.หมู่ที่10ครับ ท่านขวัญตาเราบัวบานครับสอบต.หมู่ที่8ครับ ท่านสายฝนโฮมจตุรัสครับสอบต.หมู่ที่1ครับ ครับท่านสุดท้ายที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวบานครับท่านโสรัชชาลีวงศ์ครับ ครับ ผมรู้สึกนะครับมีความยินดีเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางคณะผู้จัดงานนะครับให้เกียรติกับผมได้มากล่าวเปิดงานแข่งขันวอลเลย์บอลบุญบั้งไฟวัดนิคมครั้งที่2ในวันนี้นะครับจากคำกล่าวรายงานของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ที่มีนโยบายที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เกิดความเจริญงอกงามในด้านร่างกายอารมณ์ สติปัญญาห่างไกลยาเสพติดมุ่งพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลในระดับยุวชนให้ก้าวไกลถึงระดับสโมสรระดับทีมชาติในโอกาสนี้จึงได้จัดการแข่งขันในครั้งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับกีฬาทำให้ทุกคนมีสุขภาพมีความสุข และมีวันนี้ที่มีกีฬาสามารถเล่นเป็นอาชีพ ได้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนงบประมาณในการจัดการแข่งขัน ผู้บริหารโรงเรียน ทุกโรงเรียนที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกรรมการจัดการแข่งขันและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับขอให้การจัดการแข่งขันในครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ ครับผมก็ขอขอบคุณ น้องๆเยาวชนคณะผู้ฝึกสอนที่เดินทางจากโรงเรียนต่างๆที่มาร่วมกิจกรรมวอลเลย์บอลวัดนิคมคัพครั้งที่ 2ครับผมหวังว่าทุกท่านได้มาครั้งนี้คงปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างดีนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ ในครั้งต่อไปนะครับอาจจะมีครั้งที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ต่อไป ทีมงานคณะผู้จัดงานก็ร่วมกับชุมชน ทั้งผู้นำท้องที่ท้องถิ่นก็จะจัดงานแบบนี้ให้กับน้องๆเยาวชนได้ร่วมกัน สืบสานประเพณีบุญบั้งไฟแล้วก็ กีฬาวอลเลย์บอลครับให้เป็นที่ประจักษ์แก่พี่น้องชุมชนของพวกเรานะครับวันนี้นะครับผม ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอล บุญบั้งไฟวัดนิคมครั้งที่ 2 ณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ